มึงขับเร็วๆดีกูจะตายแล้ว แพ้แล้วกูแพ้แล้ว เขินอยู่คนเดียว ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านบ้านแป้งกันก็อยู่กับพี่ อันนี้คือแคบหมูกระจก อี เมนูที่ มึงขำอะไรวะ very good Hello สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้ว ก็กำลังจะขึ้นเครื่องไปขอนแก่นพูดเบาๆนิดนึงเขินอยู่คนเดียว นี่ขนมปังนมเย็น นี่ครั้งแรกที่กินอันนี้ซื้อไปฝากเพื่อนที่ขอนแก่นอันนึง อันนี้กินเองอันนึง ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ขอนแก่นแล้ว อีเฟโนนามา <laughs> เพื่อนที่อเมริกา พูดเหมือนแบบไปนานไปอยู่3 เดือน เฮ้ยตื่นเต้นมากนะคะ เย้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านประไพชิวชิวมิวสิก ก็อยู่กับพี่ด้วยนะคะ เป็นพี่ของเฟนอ่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าปลาส้ม ปลาส้มเนี่ยภาษาอีสานเนี่ยแปลว่าปลาเปรี้ยว
ปลาตะเพียนครับ
แล้วมันเปรี้ยวจริงปะชิมก่อน อุ้ยเนี่ยมาขอนแก่นครั้งแรกทำตัวไม่ถูกส้อมตกเลย อันนี้ตักได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับเอาเลยครับ
เฮ้ยตื่นเต้นมาก ไข่
อยากเสิร์ฟค่ะ
เฮ้ย
ผมมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยมันเป็นหนังหนัง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอ
รสชาติแม่งมีความแบบแหนมๆนิดๆอ่ะ
ใช่ก็เปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะทุกคน ย้ายประเทศละเอ้ยย้ายไม่อยู่ขอนแก่นดีกว่าอาหารอร่อย กินแค่คำเดียวเวอร์เนาะ เราจะกินส้มตำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบส้มตำแบบ เราเป็นคอส้มตำอยู่แล้ว จะชิม ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
มันนัวไง
มันนัว คือกรุงเทพบางร้านมันไม่อร่อย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอร่อย แต่อันนี้คืออร่อยอ่ะ ปลาร้ามันแบบนัวมากอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวนะ
บอกเราส้มตำแบบเก่าๆไปได้เลย
เปรี้ยวมาก
เย่ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้ว <laughs> ว้าก็เดี๋ยวนี่ล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะใช้อันนี้นะคะเป็น Garnier Brightening Eye Serum Mask นะคะก็คืออันเนี้ยคือแบบเคยไปงานกับเขามาไปออกทริปกันมานะคะแล้วก็เดี๋ยวลี่จะเอามาใช้ด้วยที่นี่จริงๆก็เคยรีวิวไปแล้วแหละลงใน IG คือจะบอกว่าแบบ มันมีความดีงามพระราม8มากเว้ย เพราะว่ามันอะทำให้แบบใต้ตาของ Lily อะชุ่มชื้นเพราะวันเนี้ยขึ้นเครื่องบินมา แล้วแบบทำถูกปะเนี่ย ไม่รู้ว่าแปะถูกฝั่งหรือเปล่า แปะถูกฝั่งปะวะมึง แปลกๆปะ
ถูกปะ ถูกแล้ว
ถูกแล้วล่ะ
มันก็ต้องขึ้นไปแบบนั้นแหละ
อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยคือแบบแปะแล้วมันจะมีสารสกัดจากส้มทำให้แบบใต้ตาของเรามันแบบกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น ก็คืออันนี้เดี๋ยวลี่จะทิ้งเอาไว้ก่อนอาบน้ำนะคะอันนี้เป็นแบบ Hydra Bomb อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ประมาณ3ครั้งต่ออาทิตย์ใต้ตาของเราอ่ะมันจะแบบกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวลี่จะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกไปเที่ยวฮัลโหลก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ นี่แบบแต่งตัวหรูหราหมาเห่ามากอยู่ขอนแก่นอุ้ยกลัวสวยน้อยสุดในจังหวัด ก็ตอนนี้นะคะก็จะออกไปกินข้าวกัน เย่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนงรักหนึ่ง อยู่แถวกลางเมืองนะคะซึ่งก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวกัน อร่อย อร่อยงาม <laughs> ไอเจียว ตอนนี้นะคะ Lily อยู่วัดหลวงพ่อกล้วย ก็จะเป็นวัดที่แบบใหญ่มากของที่นี่นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์คที่แบบใครมาขอนแก่นเนี่ยก็ควรจะมา เพราะว่าก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายในวัดนะคะ สนุกยิ่งกว่าสวนสนุกในดรีมเวิลด์โอ้ย มีการเปรียบเทียบ วันนี้ก็แต่งตัวสีสันมากๆนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศของวัดที่มีหลายสีเช่นกันก็จะไปไหว้พระนะคะ เพราะว่าทำบาปมาเยอะละต้องทำบุญเข้า <laughs> ตัวซะบ้าง เผื่อบาปที่มันหนาเนี่ยมันจะได้บางลง ใช่ไหมเจ้าจิ๋ว <laughs> โอ้ยเพื่อนแบบไม่คุยด้วย เพื่อนรำคาญนะ <laughs> เสียงสองเสียงสอง ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านปั้นแป้งกัน ก็คือเป็นร้านขนมเค้กนะคะ ที่เพื่อน Lily พามา เฮ้ยเขาได้แบบวงใน Users Best Choice 2017 ด้วยเฮ้ยร้านมันน่ารักมากอะมึง อ่ะครับเพื่อนบอกว่าเค้กร้านนี้อร่อยมาก ต้องชิมแล้วล่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ที่ลี่อยากกิน
ราสเบอร์รี่พายปะ
ฮ่าฮ่า มึงขำอะไรวะ
เลอะแล้วกู
อุ้ยอร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
รสชาติเหมือนขนมปัง ปลา ที่มันเป็นแบบอยู่กรอบๆสับปะรดอะ อธิบายไม่ถูก
เค้กร้านนี้อร่อย
อร่อย เดี๋ยวเราจะลองชิม พีช อะไรสักอย่างหนึ่ง มันฟูมากเลยอะมันเป็น shortcake อร่อยอะ very good บอกเลย ใครมาต้องมานะคะ ร้านปั้นแป้ง อร่อยอะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ
อธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูก search ว่าปั้นแป้งแล้วกัน <laughs> อร่อยมากเลยนะ เฮ้ยมุมนี้สวย เอ๊ของเพื่อนคนเดิมเพิ่มเติมคือเดินไปเดินมา ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ไปอเมริกาด้วยกันนี่แหละ คือเพื่อน Lily อ่ะอยู่ที่นี่จำนวนทั้งหมด2หน่วยด้วยกัน ก็คือจะมีไอเบนแล้วก็มีไอเฟนนะคะ เพื่อนซีของ Lily เองจากอเมริกา ก็ตอนนี้นะคะ ก็จะพามาทัวร์บ้านเพื่อนนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ประจำนะคะ ที่ Lily นั่ง เพราะว่าประจำเมื่อประมาณ 15 นาทีที่แล้วนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ขยับไปไหน พร้อมกับครีมบำรุงผิวอันนี้ไม่ได้ขายนะคะนี่ของเพื่อนคืออยู่ๆอ่ะก็คันคันอะไรก็ไม่รู้ก็เลยแบบนั่งทาครีมจนตอนเนี้ยผิวชุ่มชื้นไปหมดแล้วนะคะ แล้วครีมเพื่อนก็คือจะหมดขวดแล้ว <laughs> เฮ้ยมึงแอบมองกูอ่ะอุ้ยเขินมากคือจริงๆแล้วว่าทริปขอนแก่นทริปเนี่ยคือแทบไม่ได้มาทำอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบมาตะลุยบ้านเพื่อนบุกบ้านเพื่อนเฉยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้ว เพราะว่าจุดประสงค์ของการมาทริปนี้ก็คือการมาหาเพื่อนอ่ะเดี๋ยวนี่ขอตัวไปนั่งเฉยๆก่อนนะคะ
จริงมันคือร้านที่อร่อยที่สุดในขอนแก่น
มัน
โอ้ยอร่อยสุดในขอนแก่นเลยตำนัวบัตรคิวจั่วหัวแมลงสักขนาดนี้แต่
เออมึงดูเขาวางเก้าอี้ไปรอคนนั่งรับบัตรคิวแล้วอ่ะ
เออกูชอบมัน
โอ้ยแต่ว่าเรามากันเร็วมากนี่ยังไม่6 โมงเลยปะ
ก็ไม่ต้องแดกเยอะนะ
แล้วเราคิวแรกเราจะได้บัตรคิวป่ะมึง
เราไม่ต้องแดกเยอะนะเราเผื่ออยาก
บอกว่าพี่คะหนูขอบัตรคิวเสร็จหนูอยาก
เผ็ดกลาง
นี้เผ็ดกลางเฮ้ยแต่ว่าสีมันดูเผ็ดมากอะมึงอันนี้คือแคบหมูกระจก อี
จับหมกกระจุก
อะไรนะ
จับหมกกระจุก
แคบหมูกระจู <laughs> ตำอันนี้อีกอันหนึ่งเป็นส้มตำโคราชนะคะ เราจะชิม นัวมากอะ มาซื้อคอนโดอยู่ที่นี่ดีกว่ากูอยากกินส้มตำที่นี่
รวยจัดรวยเฮี้ย
รวย รวยยืมตังอีเบน
คนรวยของพันไป
รวยละเขือ อุ้ยเดี๋ยวคนดู vlog อะเสื่อมศรัทธาในตัว Lily นอกจากกล้องมันจะไม่โฟกัสแล้วยังเล่นมุกหยาบคายอีกแต่ไม่เป็นไรค่ะอย่าเพิ่งกด unsubscribe Lily นะคะมีรายการดีให้ดูอีกเยอะ เย่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านบัวลอยอะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้ บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะบัวลอยมะพร้าวอ่อนชายเล็กนะจ๊ะ ชายเบนนะจ๊ะ หญิงเฟนนะจ๊ะ ไม่มีใครสนใจเลยอะคุยอยู่คนเดียวอะอีดอก
นี่ไม่เล็ก
เบนไม่เล็กนะคะ
ชายเบนไม่เล็ก
ชายเบน เล็กแน่นอนเฮ้ยหน้ามันมากสงสัยจะร้อนอ่ะเหลือไอ้กู อ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะคะจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินบัวลอยเท่าไหร่แต่ว่า เขาบอกว่ามันเด็ดก็ต้องกิน Very good สมัยก่อนเคยทำบัวลอยเหมือนกันเป็นวิชาตอนสมัยเด็กๆก็แบบ มือก็ไม่ล้าง ทำมาปั้นๆโอ้ยเป็นบัวลอยที่เค็มมากแล้วก็ปั้นก้อนใหญ่มากกลัวไม่คุ้ม
เป็นทุกคน
<laughs> มันเป็นรูปหัวใจรูปอะไรก็ว่ากันไปรูปหมีแพนด้าอะไรก็ว่ากันไปพอแล้วเดี๋ยวกูไม่มีคอนเทนต์พูด
ปิดไงวะ
เป็นไง
แบบสมมติแบบถ้าเสียงให้บางทีแบบ มีพูดลงไปเองวะ
กูไม่พูดกูอัดทีเดียวกูจบ
เอาเหรอแบบนึกว่าแบบถ้าแบบ
มาแก้ไงเอามาแก้
แก้เสียงอะไรเงี้ย
ไม่แก้มุกกูขำอยู่แล้วแก้ไปเดี๋ยวมันขำกว่านี้เดี๋ยวคนเสียชีวิตเพราะการดูคลิปกู นี่นะคะมาอุดหนุนร้าน Hop Store นี่นะคะอยู่ที่ฟินมาร์เก็ตอยู่ตรงเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ก็ กำลังจะมาช้อปปิ้งแล้วก็ถ่ายรูปกับเฟย์เย่ แอบส่องหนุ่มขอนแก่น มีใครหล่อๆบ้างไหม ไม่ค่อย หนูเดช ทุกคนตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนแล้วนะคะอยู่บ้านเฟนแล้วดูดิ โหหมาน่ารักมากอ่ะ โอ้ยปุยแรงปุยแรงโอ้ยน่ารักมากโอ้ยโอ้ยหมาน่ารักมากนุ่มนิ่มมากโอ้ย แล้วกูก็จะคันเหมือนวันนี้ที่กูคันมาทั้งวันโอ้ยสวัสดีครับผมเจอปุยแรงนะครับไม่สนใจหมาเมิน ฮัลโหลนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็จะออกไปกินข้าวเช้ากันนะคะ เฮ้ย คือแบบทุกคน ง่วงมากอ้าวหน้ามันอีกต่างหาก ก็เดี๋ยวจะไปนอนบนเครื่องบินต่อ นี่นะคะ มากินเกาเหลาโหกินอย่างเผ็ด
เกาหลีเซี่ยงจี
เกาเหลาเซียงจีที่ไม่ใส่เซียงจี อยู่กันจนจะเป็นผัวเมียอยู่แล้วเนี่ย นครราชสีมากับนครศรีธรรมราชนี่มันเหมือนกันปะวะ
นครราชสีมาก็คือโคราช นครศรีธรรมราชอยู่ภาคใต้วะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านสีบาวคาเฟ่หลังจากที่กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็มาแวะกินกาแฟกันก่อน นี่ก็จะทำการถ่ายรูปตาม step นะคะ เอ้ย คือแบบเนี่ยเหมือนมาเดทกันสองคนเนี่ยทริปนี้ ก็วันนี้ก็จะกลับแล้ว อีกแป๊บนึงก็จะกลับแล้วเนี่ยเศร้าหมองมากๆนะคะ แต่ก็ต้องมาใหม่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าคิดถึงเพื่อน <laughs> ก็จริงแค่คิดสภาพตัวเองกลับไปถึงดอนเมืองอะแล้วแบบต้องนั่งรถกลับบ้านอะก็เซ็งละจริงๆ ไม่อยากกลับเลยอยากย้าย เมนูที่ Lily ไม่ค่อยสั่ง เรียกว่าไม่เคยสั่งเลยดีกว่า เพราะว่า น้องอล่าชอบกินมันออฟฟี่มาก แล้วแบบ กูไม่ชอบมันหวาน แต่ว่าวันนี้กูอยากกิน แค่นี้แหละ <laughs> เหตุผล เฮ้ยแต่มันอร่อยอะ Very good ตอนนี้นะคะอยู่ในมอขอนแก่น คือเพื่อน Lily อ่ะเป็นคนขอนแก่นแล้วก็เรียนที่ขอนแก่น อันนี้คือคณะมึงใช่
ใช่คณะกู
เดี๋ยว อันนี้คือวิทยาการจัดการ
บริหารธุรกิจ
บริหารธุรกิจก็คือ BBA นั่นเอง แต่ว่ามึงเรียนภาคไทยใช่ มันมีภาคอินเตอร์ป่ะที่นี่
อืมไม่มีมั้งมีอยู่แต่เป็น IC อันนึง
อ๋อ
อันนี้คณะ วิทย์
วิทวะ
ไม่คณะวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ เฮ้ย คือมอเขาใหญ่มากอะ
อันนี้คณะกูใช่ปะ อันนี้คณะวิทย์วะ
ไหนเขาจีบกันตรงนี้ตรงไหน
นี่คณะวิทย์วะแล้วเนี่ยนี่คณะกูนี่คณะวิทย์วะ
อ๋อ เดินได้นี่
นี่ภาคเบนอยู่นี่โยธา
โยธา ภาคเพื่อน Lily อีกคนนึง
ภาคเบนเห็นไหมมึงไกลๆกว่า
ใกล้มึงมากก็เดินได้ อันนี้ไม่ต้องขับรถ
ก็กูก็มาจอดรถตรงนี้ไงแต่ก่อนอ่อยแม่งตรงนี้
อ๋อมึงก็ไม่อ่อยมาอย่างอยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าเกิดกูอยู่มอขอนแก่นกูจะมาเรียนบัญชีนี่แหละ กูจะหาแฟนอยู่วิศวะ
เหรอจ๊ะ ไม่ชอบแบรนด์บริหารเหรอจ๊ะ
การบริหารก็โอเค โอ้ย
เฮ้ยกัดกันเอง
โอ้ย นี่คือตึก50 ปีคณะวิศวะ นะคะ เฮ้ย สวยว่ะ เหมือนแบบ Bangkok University รังสิตเลย แต่นั้นมันจะเป็นแบบเพชร สวยว่ะ มองมึงแม่ง very good
ใหญ่จัด
ใหญ่จัด
อันนี้ก็อีกคณะหนึ่งไอ้คณะอะไรวะเทคโน มึงแล้วมึงเคยได้ยินเรื่องสะพานขาวมขวะ
ทำไมมีผีเหรอ
เออเนี่ยคือตรงนี้แหละ
เชี่ยตรงไหน
ตรงนี้
โอ้ยนี่ทุกคนตรงนั้น จริงเหรอเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาชอบบอกว่าแบบ มันแบบคนตายมันเยอะมั้งตรงเนี้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากขอพรได้ใช่ปะก็ต้องกั้นหายใจตั้งแต่ต้นสะพานจนถึงปลายสะพาน
แล้วเราจะข้ามสะพานนั้นกันเนาะ
เออแต่เขาบอกว่าให้มึงวิ่งเอานะมึงขับรถเอาเหอะเดี๋ยวแม่งตาย
กูจะกั้นแล้วนะ
เออ
1 2 3
สะพานมันยาวอยู่แล้วมึงแล้วเขาให้ขับแค่เนี้ย มันเป็นเคสมข
มึงกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วมึงขับเร็วๆดีกูจะตายแล้ว
มึงแพ้แล้วอีลี่
กูแพ้แล้วกูพูดอ่ะเขาบอกอะไรถ้าเกิดอธิษฐานแล้วมันจะเป็นจริงเหรอ
เออแต่กูว่าไม่จริงหรอก
โอ้ยมึงสะพานยาวขนาดนี้กูตายห่าก่อนพอดี
มีคณะ
มึงกูจะตกเครื่องอะไรอีห่า 11:33 แล้วเนี่ยมึงพากูไปสนามบินด่วนเลย แกตอนนี้เลยก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกลับจากขอนแก่นแล้วถ้าเกิดสมมติชอบ vlog ขอนแก่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเพราะตอนนี้คันเท้ามากคือโดนยุงกัดในบ้านมียุงโอ้ยคันนะคะน้องล่ากับอิลี่ก็เกากันมันเลยค่ะคือเกาจนหัวร้อนไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับที่บ้านแล้วถ้าเกิดสมมติหนียุงให้ไปจุงจุงที่ขอนแก่น จุงจุงอะไรวะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลยนะคะไปซื้อมาที่ดองกี้ อันนี้เป็นมาม่าที่น่าจะมีผงชูรสเยอะเพราะว่าพรีเซนเตอร์ลายการ์ตูนเนี่ยเขาใส่หมวก เป็นแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าหัวล้านนะคะไม่มีผมอีกต่อไปเป็นนกกระจอกเทศแพ้ผมเรียบร้อย <laughs> ขอตัวไปเกาเท้าก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย